สวัสดีค่ะพี่น้องคะตอนนี้นะคะหนูกำลังถ่ายคลิปทาแป้งอยู่แต่ว่า FC อุ๋งอิงมาแล้วค่ะพี่น้องคะมาช่วงนี้มันมาแต่ไสล่ะพอ
โอเคโอเคเดี๋ยว เอามันกระถามเพิ่นตัวเนาะ
มาแต่ได้ขอนแก่นจ้า
มาแต่ไสก่อนจ้ะ
มาแต่ได้ขอนแก่นจ้า
มาแต่ได้ขอนแก่น
แม่นมามาจดออเดอร์อยู่ร้านนี่เห็นก็เลยฝากขนมมาให้น้องแม่น
เจ้าเป็นเซลล์บ่
โอ
ของบริษัทไหน้โอ
เป็นเซี่ยว
ของ
เล่
ของ CSK ค่ะ ขายผลิตภัณฑ์เล่ค่ะ
ปาด
โอเค โอเค
เอาของมาฝาก
แวะมาก็เลยเอาของมาฝากเอาขนมมาฝากอีหล่ะ
แม่ ขนมมาฝากน้องค่ะ
ปกติไปเบิ่งหมอลำบ่ค่ะ
กะคันอยู่รอๆบ้านนี่ไปอยู่ค่ะ แต่ว่าแฟนนี่เบิ่งซื้อบัตรเบิ่งตลอด วังสองมื้อวังหันนี่ก็ซื้อแม่
ปีดกับเบิง ป้าดพี่ได้กระถามเนี่ย
เอ้า
พี่ได้
ขอถ่ายรูปนำแหน่จ้า
พี่ได้ถือกล้องพี่ได้ให้ลาถามมันก็บ่ได้ยินแล้วเนาะ
มามา นี่นี่นี่
แล้วเป็นถ่ายรูปอยู่
เอากูเปิดได้เลยจะไปกินขนมพี่อิง
โอเคขอบคุณครับ
จ้า ขอบคุณจ้า
มาแรงมากบ่นี่
มื้อแลงคือสิบ่ได้มาอยู่ในขอนแก่นอยู่จ้า
อ๋อจ้ะเอาโอเค
โอเคขอบคุณครับ
เพิ่นมาเพิ่นเปล่าเพิ่นมาเป็นเซลล์
ค่ะ
โอ้ย
เป็นเซลลเอาขนมมาฝาก
เป็นเซลล์ขนมมาฝาก
อืมแวะมาเดี๋ยวยินข่าวเลยแวะมา
กินไหม
เขาเจ้าก็เลยได้เห็นตอนละท่าแปลงอันนี้เนาะเพราะว่าหลานกำลังสิท่าเฮ็ดคอนเทนต์
ว่าฝากเขาน้ำเนี่ย เออ ว่าผมว่าหนาขาวแล้วเนี่ย
คูเปอร์คิดว่าเจะของสิได้กินนะมื้อนี้เพิ่นย่างออกมาแม่เพิ่นจะกินขนม เครียดนี่บ่ได้เครียดนี่บ่ได้บ่ได้กิน
หนาบ่อายเนาะ หนาบ่อายนะเปิดเนาะ
เครียดแล้ว
เครียดนี่บ่ได้บ่ได้กิน
โอ
เปิด้
ใครว่าให้เปอร์ตาตาเหรอ
เปิดมามาเปิดมา
อยากกินแห้ง
อยากกินแห้ง
เครียด
พี่อิงน้องพี่อิงลูกน้องมาฝากพี่อิงนะ
แต่ว่าถ้ากันสิร้อยกินเหรออุ้งอิงกินผู้เดียวบ่ได้อุ้งอิงจิวาน
ชิวดนะฮะ
อืม ของพี่อิงเปิ้ลเปิ้ลต้องรอพี่อิงก่อน
เอ้า
ต้องแบ่งเขาพร้อมเนาะ
ป้าพี่เบนจังไหนนี่
หมายถึง
พี่เบนมาทำงานอยู่ที่สาวน้อยกี่เดือนนะ
ดูรองเท้าพี่เบนซ์ก่อน
จะพังเหรอเนี่ย
พูดให้พี่เบนพูด
ประมาณเจ็ดแปดเดือนมั้ง
ป้า
ตั้งแต่พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
โอ้ย
เก้าเดือน เดือนนี้เดือนเก้า
ไม่อีกแล้ว
ป้าดโอ้ยพายุทอร์นาโด
เดือนนี้เดือนที่เก้า
เดือนนี้เดือนที่เก้า
นะ
พี่น้องคะตอนมาที่แรกๆกันหนูเห็นพ่อใหญ่เบนหนูก็บ่คิดว่าเราสิจบสูงขนาดนี้เด้
เป็นยังอยู่ต้นยอดมะพร้าวบ่
บ่เจ้าหอบอุยุอาญาจักเจ้าหอบอีหยังแน่เออเป็นคนที่ว่ามีสัมภาระหลายแห้งแบบกระเป๋านักเดินทางแหมแบบพร้อมที่จะไปตลอดนะสิแม่ค่ะพี่น้องคะวันนี้พ่อมาหูแล้วบอกสู่พี่น้องฟังในโพสิท้ายให้
เออ เอาว่างไหน
อัน
ถามว่า
จบเรียนจบอะไรเลย
เรียนจบนิเทศศาสตร์ครับ
ของมหาลัย
มหาสารคามมมส
บาดมมสเด้อ
แมน
บ่ใช่ธรรมดาเด้อ
เรียนจบเป็นเพื่อนกันกับพี่ปันปัน
อ๋อเป็นเพื่อนกันกับพี่ปันอยู่รุ่นเดียวกันเหรอ
ได้ รุ่นเดียวกัน แต่ก่อนพี่ปันปันเขาประกวดดาวมหาลัยเนี่ย
เขางามเนาะ
เขาไม่ได้ซื้อปันปันเนี่ย
แล้วซื้ออย่างซื้อยังเกี่ยวแบบ
แจมมี่ แต่ก่อนชื่อแจมมี่
เออพี่แจมมี่อันนี้
ของเขานี่ชื่อพี่นโม
เออพี่นโม
เอ แล้วเขามาทักเขาว่านะโมเขาก็เลยตกใจว่าเพราะไม่มีคนรู้ชื่อนี้ไง
งงเลยว่าเอ้าผู้ใด
เอาเอาผู้ใดวะเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเอ้าจำเขาไม่ได้ดิเขาปันเอาเราแจนไง
อ๋อพี่เจนเจนมี่ตะกี้เพิ่นชื่อเจนมี่
แจนนี่ เออเขาก็ไม่รู้ปันปันคือไผไง
ปันปันปันนะพ่อโจตั้งให้หรือเปล่า
พอรู้คือกันแต่ว่ามาอยู่นี่แกชื่อปันปัน
แมน
แต่ก่อนแกชื่อแจมมี่
อืม อืม
แจมมี่
แจม
แจมมี่ แจมมี่
แจม
น้องแจม
พี่แจมมี่
เออ
ดาวมหาลัยเว้ยเหรอดาวคณะเออ
ดาวคณะ
ดาวคณะดีกรีพี่ปันก็ไม่ธรรมดา ดาวคณะ
เออไม่ไม่ไม่ธรรมดา
นางงามโกสุมเลย
บัดนี้แต่ก่อนเหตุงานอยู่กรุงเทพ
อืม
ทำข่าวอยู่เนชั่น
อ๋อเนชั่นอันสีแดงๆน่ะบอก
เนชั่นเนชั่นทีวี
ใช่ไหมที่เป็นโลโก้สีแดงๆใช่ไหม
ตัว N สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเหรอ
ตัว N ช่องยี่สิบสอง
อันสีแดง สีแดงๆเขาอย่างสั่น
เออ นั่นในหางรถบัสนั่น
แอปพลิเคชัน ชันๆคือกัน
ใช่ใช่ที่กันเนี่ยนะไม่รู้ สีแดงๆอะไร
บอกเลยว่าเขาสิว่าเราเป็นอันพักนั้นพักนี้บ่ได้ดอก
อยู่ประมาณเจ็ดปี
เนชั่น
เจ็ดปี
เจ็ดป้านจังไดเริ่มเริ่มแรกที่ไปอยู่หันคือจังไดพี่
การเรียนจบสามปีครึ่ง ก็เข้าไปทำงาน
เอาก็จบใบแทน
เอาเก็บหน่วยกิตเร็ว
หมายถึงเรียนซัมเมอร์เรียนอะไรด้วย
ใช่ใช่ใช่ปีหนึ่งเข้าไปไม่รู้ไง ก็เลยเก็บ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 แล้ววันนี้มันจบ
ตอนเรียนนิเทศเรามีเป้าหมายว่าเราจะเป็นอะไร ตอนแรกเลย
ตอนแรก เรียนนิเทศเพราะชอบ
มาก
เพราะว่าตอนมปลายมอย่างเทศเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แบบว่าทำวิดีโอทำสายประกวดนะ
อ๋อ
ได้รางวัลนั่นนี่ เออ
ชอบการทำข่าวหรือว่าไอ้โซเชียลเขาเรียกก่อสื่ออิเล็กทรอนิกส์อย่างนี้บอก
แมนแมนแมน แต่ก่อน
คือมักแล้ว
ตั้งแต่สมัยเป็นเทพหมดเนี่ย
อ่าเดิมทีแล้วเป็นคนที่จังหวัด
จังหวัดเลย
เป็นคนเลย
แม่
เอาเลยได้ที่สั่ง
เว่าได้นิดหน่อย
นิดหน่อยใช่
เพราะว่าพ่อเป็นคนยโสแม่เป็นคน
เอ้า ไปอยู่ยโสคือหลาเลยอายุอำเภอกุดซุ่ม
แมน
อ้ายอยู่กุดซุ่มบ่
พ่ออยู่อันเนี่ยก็
หน้าโซ
เรื่องนกทา
โอโลก็ใกล้กันเลย
อ่า
ใกล้ๆกัน
กุดชุม อืม
กุดซุ่มเริงนกทาติดกัน
แมนแมนแมนแม่
แสดงว่าคือตอนแรก
คนโคราชแต่ว่าย้ายไปอยู่เมืองเลย
ตั้งใจคือจะนิเทศการสื่อสารตัดต่อ แต่นิเทศเนี่ย ฝากบอกอีพ่ออีแม่เนี่ยว่า ลูกหลานที่สิไปเรียนนี่เฮ็ดหยังได้แหน่สมมุติแบบยกตัวอย่าง
โอ้ นิเทศนี่มันไปมันไปสามารถต่อยอดได้เด้ทุกวันเนี้ยมันมีโซเชียลใช่ไหมเอาก็ไปเฮ็ด YouTube เฮ็ดช่องตัวเองนั่นนี่ได้ ไปทำข่าวทำเพลง วงการศิลปะได้หมดเลย อืม
อืม คือไปได้ทุกการการแสดงหรือว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังก็ได้หมดเลย
ไปทุกแมนแมนเพราะว่า
พวกสื่อโซเชียล
ใช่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  พวกสื่อโซเชียลสื่อทุกอย่างอ่ะ จะทำโฆษณาทำหนังทำเนี้ยได้หมด
สารสนเทศ
ใช่สารสนเทศเพราะว่าทุกมือทุกมือนี่มันมันมีมือถือใช่ไหมมันสื่อสารกันในทั่วโลก เกี่ยวกับการสื่อสารอ่ะ อืม
หรือว่าการเป็นพิธีกรก็ได้
แม่นแม่นแม่น
นิเทศนะคะ
แต่ว่ามันก็จะแยกออกไปประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์
วารสาร
สื่อสารมวลชนนี่แม่นบ่สื่อสารมวลชน
วิทยุโทรทัศน์ เป็นสื่อสารมวลชนนั่นแหละ มันก็จะแยกออกไปอีกเด้วารสาร วิทยุโทรทัศน์
อืม
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ มีหลายเอกเด้พอเขาจบประชาสัมพันธ์
อา ประชาสัมพันธ์
เขียนข่าว
อ๋ อ
เขียนข่าวถ่ายรูป
เขียนข่าวตั้งสกูปหัวข้อข่าว ส่ำพอเพิ่นตั้งคอนเทนต์เก่งเนาะ
เนี่ยเขียนข่าวแล้วก็
คือ
อันนี้เคยเรียนสถาบันเดียวกันบ่
มมส.
มมสอ่า
แต่ป๋อมแป๋มเนี่ยเรียนหมอลำอย่างเดียวเลย
เรียนน้ำได้น้ำหานน้ำหนาหานนั่นสิบ่
จบมมส
ค่ะ อยู่นำหน้าร้าน กศน. บ่ บ่ได้เรียน กศน. จบ ม. 6 อยู่ สำหรับพี่เบนซ์ก็
ก่อนก่อนที่ได้เข้ามานี่ก็คือ
อืม
ตอนแรกเนาะคุณยายเป็นเพื่อนกับ
จ้ะ
อ่า เจ้าของวงของรัตนศิลป์
เออ ๆ แม่ชวรา
แมนแมนแมนก็เลย
อ๋อเป็นหมู่กันเลยบ่คะ
คุณอ่า คุณแม่ชวราก็เลยไปชวน ขอหลานชายมาเฮ็ดงานนำแหน่
อืม
ก็เลยได้เข้ามาวงการนี้
อืม
แล้วที่นี่
เริ่มแรกเดิมทีเลยคือหล้าเลย เริ่มแรกเป็นหมอลำหมู่ก็มาแต่รัตนศิลป์
แมน
บัดนี้ก็มีการเปลี่ยนผัน จากตรงนั้นย้ายไปเป็นปกติของการทำงาน
แมนแมนแมน
บัดนี้ได้ จั่งใดคือได้มาอยู่สาวน้อย
แล้วช่วงนั้นปิดวง แม่ชวราเลยบอกว่าให้กลับไปอยู่บ้านเราก็เลยว่าเออถ้างั้นขอไปเฮ็ดงานรับจ็อบได้บ่
อ๋อ อ๋อ เราก็ว่าง
ก็เลยมาหาพ่อโจพ่อโจเลยว่า รับเลยบ่ต้องรับจ็อบดอก
อ๋อ
<laughs> ก็เลยมาอยู่นำพ่อโจตอนนี้อยู่ได้เก้าเดือนแล้ว
จนอยู่เก้าเดือนป๊าด พี่น้องคะ มาที่แรกเลา เลาบ่ค่อยปากดอก เลาสินิ่ง ๆ แต่ที่จริงแล้วพี่ พี่เบนซ์สามารถที่จะทำอะไรได้เยอะมากนะคะ ความรู้เยอะ
ใช่ไหม
แม่นค่ะ แต่ว่าอาจสิเห็นเลา
คนที่คนที่บ่รู้จักอาจจะว่าเอ้าคือบ่ค่อยเว้าจั่งซี้แม่นบ่
เออคือบ่ค่อยเว้า
เอออาจจะบ่เข้ามาบ่กล้ามาทักทายแต่ทักทายก็บ่เป็นหยังเรากันเองอยู่แล้ว
อืม แม่น แม่นค่ะ
อ่า
พี่น้องคะ แอดมินเบนซ์นะคะ
อ่าสวัสดีครับ ไม่ไม่ค่อยได้ออกด้วยเนี่ยส่วนมากมีแต่ถ่ายคนอื่นนะเนี่ย
อันนี้คือสัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์แอดมินเบนซ์นะคะ เปิดใจ ที่แรกแอดมินก็ถ่ายหนูล่ะค่ะ เอาไปว่าหนูก็ถ่ายแอดมินบัดนี้ค่ะ มันป๋อมแป๋ม
เดี๋ยวเข้ามาเจาะลึกอีกเที่ยหนึงกันแล้วกันเนาะ
อืม
สำหรับคลิปนี้กะ
ใช่
มื้อแลงกลับมาให้กำลังใจกันหลาย ๆเนาะ
ๆแม่นค่ะพี่น้องคะ ฝาก
อ่าสถาน
วัด
ไปติดตาม
ที่
สว่าง
วัดสว่างเริงแสง
สว่างเรืองแสงอำเภอภูเวียง
แม่นตำบลกุดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่น อ่า โอเค
สุดยอดอีหลี
เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกอีกที โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ครบแปดไหม
แปด
โอเค
ครบแปดไหม
เมื่อหันเป็นฉันเป็นแอดมินเลยค่ะทุกคนค่ะหนูเป็นแอดมิน
ศิลปินไทยแอดมินค่ะพี่น้อง
ค่ะ แต่ว่าสภาพหน้าดิฉันตอนนี้มันเป็นจั่งใด
เตรียมไหมเตรียมไหม
ฮะ
เตรียมไหม
เกินครับพี่
เต็มไหม เต็มไหมนี่หมายถึงอย่าง
พอ
คนอะเตรียมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวสัมผัสพระเยซูก่อน
ว้าวผมไม่ได้เอาไม่ได้ให้สัมผัส
เออเออ เอาบ่แมนความรู้สึกแรกที่ที่
บอสสัมสัมภาษณ์เลยว่าทำไมถึงชอบชอบงานที่ศรีสะเกษ
อ่า
ขอหัวข้อนี้
บ่บ่เอา ความรู้สึกแรกที่เจอปอมแปมคิดว่าปอมแปมเป็นคนสวย
ปอมแปมเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแรกแรกเลย
สวยสวยตื่นสวยบ่ตื่นสวย
บ่เอาแบบบ่บ่เอาแบบรู้จักกันเอาแบบว่า
อ่าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
แรกๆที่เจอเลย
สวยไหมคำว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอ